ก็กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมมาอยู่ในเกมเรื่องนี้แล้วนะครับถ้าสังเกตได้ว่าเลเวลผมเตะไปนะครับ ผมแอบไปเล่นมานิดนึงนะครับ นี่ ผมได้ตัวปืนสายฟ้าอะไรต่างๆมาเรียบร้อยแล้ว อุ้ยตังค์ไม่พอ
วันนี้มีคำ แนะนำครับ เปิดมา
อุ้ย โอ้ขอโทษด้วยนะครับเมื่อกี้เกิดโฆษณานิดหน่อยอ่ะคือ ก็ไม่มีปัญหาอะไรมาก ผมได้ตัวรัสเซียมาแล้ว นี่ ได้ตัวทหารมา เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าผมจะได้ตัวอะไร มาหมุนสปินกัน ได้ตังค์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 จริงๆด้วย <laughs> มีอะไรน่าสนใจน่าซื้อไหมนะ อังกฤษนั่นเหรอ ก็น่าสนใจอยู่นะ หรือจะเป็นอเมริกาดี ท่านผู้ชมบอกผมหน่อยนะครับว่าผมควรเอาตังค์120เนี่ยไปซื้ออะไรดีนะครับ ช่วยคอมเมนต์กันมาบอกด้วยนะครับ แหมบางตัวก็ไม่เลวเหมือนกันเนี่ย โอเค มาสู้กันเลย เจ้าซอมบี้ ไม่เลือก ไปไปไป ยิงปืนสายฟ้าไปเลยจัดการ เฮ้ยได้ตังค์ไม่นะตังค์ โอ้ต้องดูโฆษณา เสียดายจัง เรื่องครับผู้ชมไม่เห็นอะไรทั้งนั้นครับ อุ้ยจู่ๆตังก็เพิ่มมาจากไหนก็ไม่รู้ไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องมองครับ ไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นครับ อู้ได้ตังค์เพิ่มมาอีกแล้วคุณผู้ชมหลับตาครับหลับตาไม่เห็นอะไรทั้งสิ้นครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรขึ้นไม่มีเลย แค่ความฝันเอง ความฝันความฝัน ไม่ไปสนใจเลย ไปมองอย่าไปมอง ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับอย่าไปมองเลยครับอย่าไปมองอย่าไปมอง ได้ฐานเพิ่มมาอีกหนึ่งตัวฐานไฟฟ้า ดูสิ โอ้มีเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เราไปดูหอคอยกันนะครับ เว้ยที่ทอยเล็ตเมื่อกี้เกิดเห็นไม่คาดฝันขึ้นครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องสนใจมาก จัดการเลย จัดการได้แล้ว ไม่ต้องสนใจครับไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องสนใจครับ เนี่ยครับเล่นโหมดอยู่ครับ โหมดอันนี้ก็เล่นเพลินอยู่นะครับเนี่ย ผู้ได้ตังค์เพิ่มมาอีกแล้วอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกด้วยครับว่าจะให้ผมซื้อประเทศอะไรหรือเปล่า เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยอีกแล้ว ต้องขอโทษคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับพอดีว่า คือมันมีโฆษณาเยอะช่วงนี้ ไอ้นี่ อยู่ด้านบน แล้วเสร็จก็ลงมาข้างล่าง แล้วก็สู้ แล้วก็สู้ แล้วเราจะไปเล่นโหมดนั้นต่อ ปุ่มเยอะดูดิได้100เลย เฮ้ยมันคิดมันคือเก่าเก่านะท่านผู้ชม ต้องมาเถอะ
I always envy my brother's aircraft carrier.
อุ้ยอีก แล้ว
It is.
เดี๋ยวเล่นออกจากโหมดนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวท่านผู้ชมเบื่อ นี่น่าจะ10 นาทีได้ โอเค ถ้าอยากให้ผมซื้ออะไรบอกมาเลยครับ อู้ได้หอคอยใหม่มา ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมซื้อประเทศอะไรบอกมาเลยครับมันจะใช้รัสเซียหรือไทยแบบเดิมก็ได้คอมเมนต์มาด้วยนะครับ ไปสู้กัน ไม่เลือก เฮ้ย ตังมาอีกแล้ว ต้องดูโฆษณาแน่ๆเลย จัดการ เย้ เย้ เออ ผมไปฟาร์มมาสักพักหนึ่งแล้วครับดู มีตังค์เยอะมากเลยตอนเนี้ย มีตัวสายฟ้าด้วย ถ้าอยากเล่นมาเล่นกับผมได้นะครับ เกมนี้ซอมบี้ ได้ตัวทางไฟฟ้า แม่ดูสิครับกองทัพแข็งแกร่งและเกรียงไกรมาก ไป อุ้ยเราโดนโจมตีโดยมีอาวุธบางอย่าง เย้ อังฮ่าฮ่าฮ่า อุ้ยเผื่อไปซื้อตัวทหารมา ฉันจะซื้อตัวปืน โอ้ สำหรับวันนี้ก็จบไปเพียงแค่เท่านี้กันนะครับบายบายใครอยากเล่นผมอีกกดไลค์กดแชร์ด้วยครับอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าจะให้ผมซื้อตัวไหน จบแค่นี้แล้วครับบ๊ายบาย